หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ คุณโยชิดา
โอ้ ไงคิริโกะ กินโดนัทแทนข้าวเย็นอีกแล้วเหรอ
นี่ไม่ใช่โดนัทธรรมดานะคะ จากเทศกาลจิ้งจอกเชียวนะ แถมโรยจิตวิญญาณด้วย <laughs> สักชิ้นไหมคะ
ไม่ละจะขอบใจ แต่ลุงหวังว่าหนูกับแม่ของหนูจะชอบ
ถ้ามาที่นี่เหรอ เออ ขอเดานะ พร้อมกับเครื่องดูดฝุ่นด้วย
ใช่ <laughs> รู้ไหม วันนี้มีคนมาทำงานกับลุงด้วยนะ แล้วเธอก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เจอหนู
คิริโกะ
ไงจ๊ะ แม่กระต่ายน้อย เธอวาดเก่งมากเลยนะ
หนูเป็นจิ้งจอกไม่ใช่กระต่ายนะ
อ๋ออ๋อใช่จริงด้วย โอ้พี่ไม่ไรจะให้ด้วยนะ โอ้ <laughs> ลุคนี้ดูเป็นไงบ้าง
<laughs> พี่ดูตลกจัง
เอาละต้องไปแล้ว เจอกันนะเจ้าจิ้งจอกน้อย คุณโยชิดะอวยพรหนูด้วยนะคะ
<laughs>
แม่คะ มาแล้วเหรอ
อ่ะคิริโกะที่นี่ไม่ปลอดภัยอีกแล้วนะอาทิตย์ที่แล้วก็มีคนในตึกนี้โดนปล้นฆ่าด้วยปืนลูกไม่น่าย้ายออกจากบ้านเลย แม่ซื้อเสบียงมาให้เนี่ย
แม่จะเล่นใหญ่อะไรเบอร์นั้นน่ะ
แม่ไม่ได้เวอร์นะลูก อย่าบอกนะ ว่านี่คือข้าวเย็นของลูก
อ๋อ
คิริโกะ
โอ้แม่ไม่เอานะหนูมีจิตวิญญาณของจิ้งจอกคอยพิทักษ์อยู่นะ เหมือนกับคุณยายไง
คุณยายลูกจากไปแล้ว และแม่ก็ไม่มีวันเสียลูกไปอีกคน
แต่ว่าจิตวิญญาณจิ้งจอกสามารถกันกระสุนแถมสร้างสมดุลน้ำตาลในเลือดได้ด้วยอเนกประสงค์สุดๆ เหมือนกับแป้งไงคะ ที่เอาไว้ทำโดนัท
ลูกรู้ว่าแม่มีดาบใช่ไหม
หนูไม่เป็นไรหรอก ปลอดภัยหายห่วงนะ
รู้ไหม แม่นอนไม่หลับทั้งคืนพ่อแม่มัวเป็นห่วงลูกลูกเลิกฝึกฝนกับแม่ส่วนคานิสกะก็ล่มสลาย แม่ไม่รู้ว่าจะปกป้องลูกยังไง ศรัทธาเพียงอย่างเดียว มันไม่พอนะคิริโกะ
แม่อาจจะไม่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณจิ้งจอก หรือที่คุณยายเคยสอนหนู แต่เชื่อในตัวหนูเถอะ หนูแข็งแกร่งกว่าที่แม่คิดนะ
จริงดิ ลูกรู้ไหมว่าที่ลูกพูดนั้นมันตลก โอ้ไม่ต้องห่วงนะแม่ หนูมีจิตวิญญาณของสัตว์ มันจะคอยคุ้มครองหนูอยู่ตลอด
เฮ้ยตาลุงเราไม่มีเวลาทั้งวันนะเว้ยไอ้ลูกชายของลุงอ่ะมันติดหนี้พวกเราก้อนโตเลยนะ
ฉันบอกพวกแกแล้ว ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
แกคิดว่านี่มันเป็นเกมหรือไงฮะ แกคิดเหรอว่าไอ้จิตวิญญาณจิ้งจอกเนี่ยมันจะคุมกำลังของพวกแก พวกเราคือลูกชายของฮาชิโมโตะไฟ
ลองทำทุกอย่าง ไม่แค่หวังให้สิ่งดีๆกับลูกนะคิริโกะ คิริโกะ
อุ้ยอะไรอ่ะ ว้ายอีหลอกอีพ่อเองเฮ้ยพี่ดูนู่นดิ
ฉันจะเตะหน้าพวกแกทุกคนให้กระเด็น
ฮะ ติกี้ว่าอะไรนะไม่มีใครกล้าขู่แก๊งคาชิโมโตะได้เดี๋ยวพี่ผมไม่อยากโดนมันเตะหน้า ผมจะโทรแจ้งกำลังเสริมมารีบมาเพื่อโอ้ยโอ้ย
全てが幻。なめたきゃなめとけ。代わりにゲロ吐く。I have to go and boom boom. Let's go, let's go, let's go. どこへ Gone, gone, どこへ
พวกเราคือ ลูกชายของ ฮาชิโมโตะ
พวกแกฮาชิโมโตะที่ทำลายเมืองนี้ บ้านเมืองนี้ คนเหล่านี้ มานานเกินไปแล้ว ฉันมีข้อความฝากไปถึงนายของพวกแก ฮาเนซากะ อยู่ภายใต้การปกครองของฉัน
แม่งมันไรวันเดิมอีกนี่จานมันเสือกไปลบหลู่เจ้าที่เขาอีกเจ้าที่เขาเลยไม่พอใจเลยเห็นไหม ผีหลอกตัวมันโว้ย ผีเด็กเหี้ยปิดลิฟต์อยู่ผีเด็กเดินมาแล้วอ่ะ
<laughs> หนูโอเคนะ
เพราะพี่ช่วยคุณปู่ ก็ โอเคนะคะ
<laughs> เจ้าจิ้งจอกน้อยแสนกล้าหาญ ดูแลน้องเขาดีๆนะคะ น้องเขาโตไวมากเลย
ขอบคุณนะ คิริโกะ
คิริโกะ
แม่คะ
ลูกบาดเจ็บ
อ๋อ <laughs> หนูไม่เป็นไรค่ะ อันที่จริงแล้ว หนูอาจจะไม่ควรหยุดไปฝึกกับแม่ จริงไหม
อาจจะ แม่อาจจะมองโดนัทของลูก ในแง่ร้ายเกินไป
<laughs> กลับไปบ้านสักพักก็อาจจะ เป็นความคิดที่ไม่เลวเหมือนกันนะคะ
<laughs> นั่น ทำให้แม่มีความสุขมาก มากเลย
แม่ แม่คะ แม่อย่าร้องไห้เลยนะคะ ถ้าแม่ร้องไห้ หนูจะร้องอีกคนนะ
คุณยายของลูก ต้องภูมิใจในตัวลูกมากๆ ลูกของแม่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่